ฮันนี่ อย่ามองตาฉุดรอเยอะฉุดรอเขิน อุ๊ยสวัสดีจ้ะ ชื่อโทนี่จ้ะ เป็นอวตารจากซีลาโต้นะ ฮันน่ะ คืออย่างนี้คืออย่างนี้มีเรื่องจะพูดอย่างนี้คือว่า กำลังหาช่องทางทำมาหากินอยู่ใครที่เห็นคลิปนี้นะ แวะมาสนับสนุนเอ็นดูกันด้วยนะจ๊ะพี่ๆเรา VTuber ทุกๆท่านอืม ส่งคลิปนี้ไปหาพี่เอกก็ได้นะ หรือว่าไปหาใครก็ได้ ที่เอ็นดูหนูสักนิดนึงฮันนี่ เดี๋ยวหนูจะพาเล่นหมากเก็บเดี๋ยวหนูจะพาเล่นหมากลี้ เอาเต้นยางเต้นยางเต้นยางก็ได้ เห็นหนูป่าเบี้ยวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ ต้นไม้ข้างหลังเห็นไหม นั่นแหละ วิ่งตามมันมา วิ่งตามกกไม้มาเลยปากเบี้ยวเลย